ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันเนาะหลายวันแล้วนะคะที่ยังไม่ค่อยได้ เจอเจอหน้าตากันนะคะ ซึ่งหลังๆนี้ก็งานเยอะมากนะคะ ไม่ค่อยได้ดูคลิปดูอะไรเลยนะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอแนวทางของอาจารย์ของ อาจารย์ไม้เอกแล้วก็เจ๊ฟองเบียร์นะคะ และก็หลายๆสำนักนะคะ และ แม่ครูปู่ดำนะคะ ซึ่งชุดนี้ ดูแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ เลขของอาจารย์ไม้เอกนะคะ ซึ่งแม่นมากเลยทีเดียวนะคะ งวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ไปดูตัวเลขเลยค่ะ ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ค่ะนี่นะคะเลขของอาจารย์ไม้เอกนะคะ เด่น ห้ากับแปดนะคะ ฟันที่ห้าค่ะ ห้าสามห้าเก้าห้าแปดแปดเจ็ดนะคะ อัดหนักหนึ่งแปดหกห้าห้าเจ็ดค่ะ เน้นเน้นสามชุดนะคะ เม็ดเดียวห้าหนึ่งแปด นี่เลขทูบศูนย์สองหนึ่งค่ะ งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะคะ สำหรับท่านไหนที่ตามอาจารย์ไม้เอกนะคะ ต่อไปเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ เม็ดเดียวห้าหกเจ็ดห้าหกค่ะ วิ่งห้า เจ๊ชอบห้ากับแปดนะคะ แต่เน้นที่ห้าค่ะ มีห้าสองห้าสามห้าเก้าค่ะ สำหรับท่านที่งบน้อยนะคะ ชอบตัวเลขน้อยๆก็ตามเจ๊ฟองเบียร์เลยนะคะ รีบหาลอตเตอรี่เลยนะคะ เพราะเป็นเลขที่จ่ายครึ่งตลอดนะคะ จากเพจดังนะคะ แม่ครูปู่ดำค่ะ ได้ตั้งหลักนะคะ มี แปดเจ็ดเก้าหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเก้ามีศูมีเจ็ดเก้าศูนย์สี่นะคะ ปู่วงกลมที่เจ็ดศูนย์สี่ค่ะ สองตัวมีห้าแปดแล้วก็สองแปดนะคะ ตรงเลขตั้งหลักนี้สามารถจับเองได้นะคะ ต่อต่อไปค่ะ เลขของเอสฝนพารวยนะคะ ซึ่ง เอสก็มีความมั่นใจอยากให้ เอฟ ซี ถูก อยากให้ เอฟ ซี ซื้อนะคะเลยนำตัวเลขมาเสนอดูนะคะ เอามาแบ่งปันนะคะเขาฝันได้ตัวแดงๆนะคะ ขอปูนะคะ งวดนี้งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เขาก็เลยเอาอยากให้แบ่งปันอยากให้ซื้อ ห้าบาทสิบบาทก็ลองซื้อนะคะ ฝันเห็นตัวแดงๆค่ะ สี่หกเจ็ด หกเจ็ดเก้าค่ะสองตัวล่างมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหกเจ็ดค่ะ ก็เห็นตัวแดงๆนะคะหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดนะคะแต่เอสวงกลมให้ทั้งสามเลยนะคะเพราะเอสชอบหนึ่งเก้าค่ะ ตัวเลขน้อยนะคะ จากเอสฝนพารวยค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ คนสวนยางค่ะหลวงปู่ประทับร่างเขียนเลขให้นะคะห้างวดติดแล้วนะคะคนสวนยางนะคะ ปู่ประทับร่างเขียนเลขให้ หกเจ็ดศูนย์สองตัวเก้าเจ็ด เลขธูป สามห้าสี่ค่ะ หลวงปู่สวงประทับร่างนะคะเขียนตัวเลขให้ค่ะ เขาถูกห้างวดติดค่ะ ปู่ฤาษีป้อมค่ะวันไหว้ครูนะคะปู่เขียนให้หนึ่งห้าแปดค่ะ สองตัวเจ็ดหกค่ะ จากช่องเอสประวัตินะคะแคปหน้าจอไว้ดูเลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะผู้ใหญ่ใจดีให้เจ๊จินดานะคะงวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้าค่ะแตกสามตัวนะคะ งวดนี้เจ๊จินดาจะลองซื้อตามผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วิ่ง ห้ากับสี่ สามตัวมีสองชุดค่ะเก้าสี่ศูนย์เจ็ดห้าเก้าสองตัวแปดห้าค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้เจ๊จินดาค่ะ แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ ปู่อนุชิตค่ะหลวงปู่สวงประทับร่างนะคะเขียนตัวเลขให้สอง สองห้าสามค่ะสองตัวเจ็ดห้านะคะตัดเล่นด้วยนะคะ สองห้าสองสองสามอะไรก็แล้วแต่นะคะ จากช่องมณีชาแนลนะคะ ทุกตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ เลขไหนความฝันไหนที่เข้ากับตัวเองค่อยซื้อนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากค่ะ ให้แคปอีกครั้งนะคะ เมื่อแล้วก็ออกเลขดังเนาะแปดเก้าณตอนนี้เอ็ดยังไม่ได้ฝันอะไรเลยนะคะ แฟนก็ยังไม่ฝันนะคะ ชื่นชอบชุดไหนก็ซื้อชุดนั้นนะคะ ไม่ต้องซื้อหลายตัวนะคะ เลือกเอาค่ะ ฝนพารวย เอ็ดฝนพารวย ฝันเห็นตัวแดงๆนะคะ เลขตัวเลขลอยมานะคะ สี่หกเจ็ด หกเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหกเจ็ดค่ะ ของปู่ดำค่ะ เจ๊ฟองเบียร์นะคะ งวดนี้ก็น่าจะเข้านะคะ อาจจะแตกบนแตกล่างนะคะ เป็นวันที่บวงสรวงใหญ่นะคะ เจ๊ชอบแปดมากก็โทษค่ะพูดผิด เจ๊ชอบห้ามากค่ะ อาจารย์ไม้เอกค่ะ งบน้อยเลือกเอานะคะ ทุกตัวเลขไม่เข้าไม่หลุดนะคะ ชอบสำนักไหนก็ตามเลยนะคะ ท้ายนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ